คุณกำลังฟัง
ลุงข้างบ้านพอดแคสต์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ลุงข้างบ้านพอดแคสต์ครับ รายการที่จะมาชวนคุณแชร์มาแลกเปลี่ยนเรื่องราวที่น่าสนใจ ทั้งจากอดีตและปัจจุบันในแง่มุมต่างๆ พูดคุยกันสบายๆ เหมือนคุยกับลุงข้างบ้านครับในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับลุงก็ได้มีโอกาสไปพบเจอบทความที่น่าสนใจบทความหนึ่งจากเว็บไซต์ The Matter บทความนั้นมีชื่อว่าคำบางคำนั้นแสนเจ็บปวดสำรวจ 6 รูปแบบการประณามและการตัดสินที่เราควรเลิกใช้ทักคนอื่น หลายๆคนอาจจะงงๆว่าเอ๊ะทำไมชื่อหัวข้อมันยาวจัง แต่ลุงจะขอสรุปง่ายๆก็คือว่าในบทความนี้เขาจะกล่าวถึง 6 รูปแบบของการประณามหรือพูดง่ายๆคือการบูลลี่โดยที่เราไม่รู้ตัวอาจจะมาผ่านทางคำพูดคำจาคำทักทายคำพูดแซวกันหรืออาจจะมาทางโซเชียลมีเดียซึ่งเมื่อคนที่ได้ยินได้ฟังอาจจะทำให้เขารู้สึกละอายใจมีความคิดเชิงลบต่อตัวเองตัวเองต่ำต้อยด้อยค่ายังไม่ดีพอซึ่งความรู้สึกเหล่านี้นี่มันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะครับดังนั้นลุงก็เลยคิดว่าบทความนี้มีความน่าสนใจและน่าจะหยิบเอามาพูดคุยเพื่อเป็นประโยชน์ในการใช้คำพูดคำจาให้เหมาะสมไม่ต้องเป็นการประณามหรือการบูลลี่ผู้อื่นโดยที่เราไม่รู้ตัวครับถ้าอย่างไงเราไปดูกันดีกว่าว่า 6 การประณามที่เราไม่รู้ตัวนี้มีอะไรกันบ้างไปฟังกันเลยครับข้อที่1ครับ body shaming ครับ body shaming หมายถึงการประณามวิจารณ์ดูถูกหรือว่าล้อเลียนรูปร่างหน้าตาของคนอื่นซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับก็ได้มีการรณรงค์ให้หยุดการ body shaming กันมากขึ้นเพราะว่าการ body shaming เนี่ยเป็นผลพวงมาจากการให้คุณค่าอัตลักษณ์เพียงไม่กี่อย่างของมนุษย์ที่ถูกมองว่ามีคุณค่าซึ่งหากจะมองให้ยุติธรรมแล้วนะครับเราควรจะมองกันว่ามนุษย์เรานั้นมีความสวยงามแตกต่างกันออกไปซึ่งแต่ละคนก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนกันเราไม่ควรที่จะมาตีกรอบมองคุณค่าความสวยความงามเป็นแค่แบบใดแบบหนึ่งและการ body shaming นี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเสียมารยาทในการเข้าสังคมแถมยังทำให้คนที่ได้ฟังเนี่ยรู้สึกอับอายสูญเสียความมั่นใจสำหรับตัวอย่างของการ body shaming นะครับที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆจะเป็นลักษณะของการทักทายด้วยการตำหนิรูปร่างผู้อื่นนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเพื่อนเรารูปร่างท้วมผิวคล้ำเราอาจจะเรียกว่าไอ้อ้วนดำเพื่อนเราบางคนถ้าเกิดว่าตัวผอมนะครับหรือว่ารูปร่างบอบบางด้วยความสนิทเราก็อาจจะพลั้งปากเรียกเข้าไปว่าไอ้แห้งไอ้ไม้เสียบผีอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งในความเคยชินนี้นะครับเราอาจจะไม่ทราบเลยก็ได้ว่าคนที่ถูกเรียกเขาอาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้แต่เขาอาจจะไม่พูดเพราะว่าอาจจะด้วยความเป็นเพื่อนที่มีความสนิทสนมกันนะครับดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องช่วยกันตักเตือนและให้ความสำคัญซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าจุดเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นการทำ body shaming นี้อาจจะทำให้เพื่อนที่เคยรักเคยสนิทอาจจะกลายเป็นคนอื่นไปได้ฉะนั้นเหนือสิ่งอื่นใดครับมิตรภาพสำคัญที่สุดเราควรจะต้องใส่ใจถึงเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับมาต่อกันเลยนะครับกับข้อที่2ครับ job shaming ครับเมื่อพูดถึงเรื่อง job หรือเรื่องการทำงานของแต่ละคนนะครับก็มักจะมี การเปรียบเทียบอาจจะมีให้เห็นอยู่ทุกวี่วันนะครับระหว่างเพื่อนกับเพื่อนระหว่างญาติผู้ใหญ่ด้วยกันหรือว่าระหว่างผู้ใหญ่กับเด็กซึ่งมักจะแสดงผ่านประโยคดังต่อไปนี้ครับอย่างเช่นถ้าเราเจอเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานานก็อาจจะมีการถามไถ่กันกลายเป็นว่าเป็นการเปรียบเทียบโดยที่ไม่รู้ตัวอย่างเช่นเฮ้ยนายทำอาชีพอะไรเหรอไม่ได้เจอนานเลยอ่ะตอนนี้เราเป็นผู้จัดการแล้วนะแล้วนายอ่ะยังเป็นฟรีแลนซ์เหรอโอ้ยแล้วอย่างเงี้ยจะพอกินเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับหรืออย่างเช่นในสถานการณ์ที่ว่าเราเจอญาติหลายๆคนมารวมกันในงานสำคัญสำคัญของครอบครัวนะครับก็อาจจะมีพี่ป้าน้าอาหลายคนและผู้ใหญ่บางคนก็อาจจะถามเราว่านี่ไอ้หนูลูกลุงเนี่ยนะเขาไม่ว่างเลยอ่ะเขาเป็นทหารตำรวจเป็นหมอโอ้ยงานเขายุ่งมากแล้วเราอ่ะยังเป็นฟรีแลนซ์เหรอทำอะไรเงินจะพอใช้เหรอจะสร้างเนื้อสร้างตัวทันไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจริงอยู่ว่าเจตนาการถามอาจจะเป็นการถามสารทุกข์สุขดิบแต่ว่ามันก็เกิดความรู้สึกลึกๆในใจใช่ไหมครับว่ามันเป็นการเปรียบเทียบกันหรือเปล่าและจากคำถามที่ได้ยกตัวอย่างไปนะครับก็ถือว่าเป็นการทำ shaming ประเภทหนึ่งคือ job shaming ครับซึ่ง job shaming ถ้าจะสรุปให้เข้าใจง่ายๆก็คือการที่สังคมมองเราว่าในแต่ละอาชีพนั้นมีคุณค่าที่ไม่เท่ากันสังเกตไหมครับจากคำถามที่ลุงได้ยกตัวอย่างไปว่ามักจะถามว่าทำงานอะไรคนนี้ทำงานแบบนี้แล้วพอทำแบบนี้มันจะดีหรือจะไม่ดีอะไรยังไงมันคล้ายๆเหมือนกันเปรียบเทียบโดยที่ไม่รู้ตัวเหมือนกันนะครับคุณค่าที่ให้ไม่เท่ากันนี้ก็อย่างเช่นในเรื่องของรายได้ความมั่นคงรวมไปถึงเรื่องชื่อเสียงด้วยทำให้เกิดความรู้สึกภูมิใจในแต่ละอาชีพแตกต่างกันออกไปครับซึ่งแท้ที่จริงแล้วนะครับในแต่ละอาชีพนั้นล้วนมีคุณค่าและมีความสำคัญไม่แตกต่างกันครับเพียงแต่ว่าคนที่กำลังถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องอาชีพของเราอยู่นี้เขาอาจจะยังมีความเข้าใจไม่เพียงพอต่ออาชีพนั้นๆหรืออาชีพที่เราเป็นอยู่นะครับซึ่งคนที่กำลังโดน shaming อยู่เนี่ยก็อาจจะต้องอธิบายให้เขาเข้าใจคร่าวๆว่าอาชีพที่เรากำลังทำอยู่นี้มีอะไรบ้างมีความสนุกยังไงและก็ความท้าทายยังไงที่สำคัญพูดให้เขาเข้าใจว่าหน้าที่การงานของเรานั้นสำคัญไม่แพ้อาชีพอื่นๆเหมือนกันเพื่อให้เขาได้เกิดความเข้าใจและรู้จักอาชีพของเรามากขึ้นดังนั้นในการเจอกันคราวหน้าคำถามเชิงเปรียบเทียบหรือการทำ job shaming ที่มีต่อเราก็น่าจะลดน้อยลงไปครับต่อกันเลยครับกับข้อที่3ครับข้อที่3คือ slut shaming ครับเมื่อสังคมไทยเราถูกปลูกฝังมาตลอดว่าผู้หญิงจะต้องมีความเรียบร้อยทั้งกริยาวาจาบวกกับต้องมีความรักนวลสงวนตัวไม่ให้ใครเข้าหาแตะเนื้อต้องตัวได้ง่ายๆก็เลยทำให้ผู้หญิงหลายๆคนที่มีความสนุกในการแต่งตัวแต่งหน้าทาปากใส่สายเดี่ยวบิกินี่หรือใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงในยามค่ำคืนเนี่ยถูก slut shaming หรือแปลเป็นไทยคือถูกมองว่าเป็นผู้หญิงที่มีความสัมสอนหรือไม่สำรวมครับสำหรับคนบางกลุ่มนะครับก็ได้ นำไปสู่การประณามเหยื่อในคดีข่มขืนต่างๆว่าเหตุของการข่มขืนนั้นเกิดมาจากความผิดของเหยื่อเองที่มักจะแต่งตัวยั่วยวนไม่มีความระมัดระวังทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วนะครับการแต่งหน้าแต่งตัวก็เป็นเพียงแค่ไลฟ์สไตล์อย่างหนึ่งที่แต่ละคนมีไม่เหมือนกันและความดีความเลวของมนุษย์นั้นก็ไม่ได้ถูกตัดสินจากการแต่งตัวมิดชิดหรือไม่มิดชิดนะครับซึ่งสิ่งนี้ไม่ได้บ่งบอกลักษณะนิสัยที่แท้จริงของมนุษย์เลยดังนั้นหากเราจะตัดสินใครอย่ามองเพียงภายนอกครับต้องทำความรู้จักเรียนรู้นิสัยใจคอของเขาซะก่อนแล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาว่ากันว่าเขาดีไม่ดียังไงซึ่งแบบนี้ลุงก็คิดว่าน่าจะยุติธรรมต่อเขามากกว่านะครับหรือคุณผู้ฟังคิดว่าไงครับโอเคเอาละเรามาต่อกันประเด็นที่4กันเลยดีกว่านะครับในเรื่องของ Music Shaming ครับจะว่าไปในเรื่องของรสนิยมการฟังเพลงก็ไม่น่าจะมาเป็นเรื่องของการประณามหรือการ shaming กันได้จริงไหมครับแต่ในยุคสมัยนี้ไม่ว่าอะไรก็ตามเราก็ต้องยอมรับกันว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ครับในเรื่องของรสนิยมการฟังเพลงก็เช่นกันครับรสนิยมการฟังเพลงได้กลายเป็นวิธีการเข้าสังคมอย่างหนึ่งนะครับซึ่งใครที่มีความชอบหรือฟังเพลงแนวเดียวกันก็มักจะมีอะไรให้แลกเปลี่ยนกันเยอะแยะเต็มไปหมดและอีกในหนึ่งนะครับลักษณะการฟังเพลงที่คล้ายคลึงกันก็มักจะบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยของกลุ่มคนกลุ่มนั้นว่าเป็นยังไงแต่ไปไปมาๆยังไงไม่ทราบครับลักษณะการฟังเพลงกลับกลายเป็นการ shaming อย่างหนึ่งที่เราเรียกว่า music shaming หรือการเหยียดรสนิยมการฟังเพลงซึ่งกันและกันนั่นเองโอ้เป็นไปได้ยังไงเนี่ยลองมาดูกันนะครับการประณามรสนิยมการฟังเพลงเกิดขึ้นจากการที่บางคนมีแนวเพลงที่ชื่นชอบของตัวเองและก็มองว่าเพลงแนวนั้นน่ะดีเลิศประเสริฐศรีดีกว่าคนอื่นเขาซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับไม่มีใครจะต้องมารู้สึกละอายกับการที่ตัวเองจะฟังเพลงแนวอะไรเลยเพราะว่าของแบบนี้มันเป็นความชอบส่วนบุคคลที่แตกต่างกันมันก็คล้ายๆกับการที่เราชอบกินข้าวนั่นแหละครับบางคนชอบกินส้มตำบางคนชอบกินข้าวผัดบางคนชอบข้าวขาหมูข้าวหมูกรอบชอบกินก๋วยเตี๋ยวของพวกนี้มันเป็นความชอบส่วนบุคคลเราไม่สามารถที่จะมาตัดสินได้ว่าไอ้นี้ดีกว่ากันหรือไม่ดีกว่ากันเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าอาหารชนิดอะไรก็มีจุดมุ่งหมายเพื่อทำให้เราอิ่มท้องในด้านรสนิยมของการฟังเพลงก็เช่นเดียวกันครับของแบบนี้แล้วแต่คนชอบและแต่ความนิยมส่วนตัวนะครับไม่สามารถเอามาเปรียบเทียบกันได้บางคนอาจจะชอบเพลงเก่าเพราะว่าคิดถึงกลิ่นอายของอดีตบางคนอาจจะชอบเพลง EDM เพลงยุคสมัยใหม่เป็นสายตืดชอบความแปลกใหม่บางคนอาจจะชอบร็อก nu metal หรืออาจจะเป็นร็อกสมัยใหม่ที่มีเสียงอิเล็กทรอนิกส์ปนเข้ามาซึ่งเราก็จะเห็นว่าในแต่ละแนวเพลงก็จะมีลักษณะความเป็นรูปแบบเฉพาะตัวไม่เหมือนกันนะครับเราไม่สามารถที่จะไปตัดสินได้ว่าคนฟังร็อกเฮ้ยเป็นพวกชั้นต่ำคนฟังแจ๊สเป็นชนชั้นสูงคนฟังอินดี้อีสานเป็นพวกตลาดล่างอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ลุงกลับมองว่าสิ่งที่เราควรทำมากกว่านั่นก็คือ การให้เกียรติซึ่งกันและกัน การเคารพในสิทธิความชอบส่วนบุคคลของแต่ละคน เพราะว่าไม่ว่าคุณจะฟังเพลงแนวไหนก็ตาม สุดท้ายแล้วจุดมุ่งหมายสำคัญคือฟังเพื่อความเพลิดเพลิน เพื่อความสุข เพื่อการผ่อนคลายถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเรามาฟังเพลงกันและมาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันในแต่ละแนวลุงว่าอย่างนี้น่าจะสร้างสรรค์กว่านะครับ ในข้อที่ 5 ครับ เป็นเรื่องของ rich shaming ครับ rich shaming เรียกอีกชื่อหนึ่งอาจจะเรียกว่า wealth shaming นะครับ ก็คือการที่เราให้ความสนใจกับการใช้จ่ายเงินของคนอื่นมากเกินไป ซึ่งรูปแบบคำถามหรือคำพูดที่เรามักจะได้ยินในประเด็นนี้ก็อย่างเช่น มีเงินอย่างเดียวไม่พอนะต้องโง่ด้วยเนี่ยซื้อของแบบนี้ หรือเสียดายเงินน่ะเอาเงินไปบริจาคดีกว่าป่ะรวมไปถึงรวยแต่รสนิยมแย่ชะมัดแบบนี้เป็นต้นนะครับสำหรับสาเหตุของ rich shaming นี้ก็น่าจะมาจากการที่เรามองเรื่องการใช้เงินเพื่อซื้อความสุขที่แตกต่างกันออกไปครับ แต่ละคนให้คุณค่าของสิ่งสิ่งหนึ่งที่จะต้องใช้เงินซื้อไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น บางคนอยากจะกินกาแฟสตาร์บวกสักถ้วยหนึ่งสตาร์บวกเนี่ยราคาแพงมากเลย นายกมีเงินอยู่แค่หยิบมือเดียวไม่ถึงร้อยแต่อยากกินแต่อดใจไม่กินดีกว่า ขณะที่นายขอไข่เป็นนักธุรกิจเพิ่งคุยกับลูกค้ามาเสร็จเลย ซื้อกาแฟยี่ห้อนี้ได้สบาย2แก้ว นายกก็มองละโหไอหมอนี่มันใช้เงินยังไงของมันเนี่ยสุรุ่ยสุร่ายชะมัดจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ธุระของนายกถูกต้องไหมครับที่จะไปมองนายขอว่าไม่ควรซื้อบางคนอาจจะติดภาพว่าคนรวยมีหน้ามีตาในสังคมเป็นคนสุรุ่ยสุร่ายใช้เงินไม่คิดใช้เงินไม่ฉลาดในความเป็นจริงแล้วนะครับไม่มีใครจะต้องรู้สึกผิดกับการที่ใช้เงินที่ตัวเองหามาได้แล้วใช้มันเพื่อซื้อรางวัลหรือว่าให้รางวัลให้แก่ตัวเองเพราะว่าในขณะที่คนอื่นพอใจที่จะนำเอารถหรูหรือกระเป๋าราคาแพงๆมาใช้เนี่ยเราก็อาจจะนำเงินของเราไปใช้อย่างอื่นที่มีความเหมาะสมกับตัวเราโดยที่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบว่าเขาจะซื้ออะไรเขาจะเป็นยังไงแต่ละคนสามารถใช้เงินที่ตัวเองหามาได้ในรูปแบบชีวิตที่เหมาะสมกับตัวเองได้นะครับดังนั้นใช้ไปเถอะครับเงินใครเงินมันตามที่เงินนั้นไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครและเราก็ไม่ต้องไปคิดแทนเขาว่าเขาจะใช้จ่ายยังไงเขาจะทำยังไงเรามีของเราเราใช้ของเราเหมาะสมกับชีวิตเราแบบนี้ลุงว่าดีที่สุดครับแล้วก็มาถึงการประณามในข้อสุดท้ายนะครับข้อที่ 6 ข้อนี้ว่าด้วยเรื่องของ Toxic Masculinity ครับแนวความคิดชายเป็นใหญ่หรือ masculinity นะครับได้สร้างความบอบช้ำในหัวใจของผู้ชายเป็นอย่างมากเลยเพราะว่ามันได้ทำให้พวกเขาต้องพยายามเข้มแข็งต่อหน้าสังคมแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่มีใครได้รับรู้เลยนะครับว่าพวกเขากำลังเก็บความเศร้าความอ่อนแอเอาไว้ข้างในจิตใจอย่างมากมายได้ส่งผลต่อสุขภาพจิตอย่างเช่นโรคเครียดหรือโรคซึมเศร้าได้หรือแม้แต่การที่ผู้ชายบางคนอาจจะมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างจากภาพลักษณ์ของความเป็นชายที่สังคมกำหนดไว้อย่างเช่นเป็นผู้ชายที่รักสวยรักงามแต่งหน้าแต่งตัวมีท่าทางอ่อนช้อย ผู้ชายที่มีลักษณะแบบนี้ก็อาจจะถูกทักท้วงได้ว่าไม่แมนหรืออาจจะเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วอะไรไปอย่างนั้นดังนั้นการที่เราจะพูดกับผู้ชายสักคนหนึ่งด้วยคำพูดที่ว่าผู้ชายเขาไม่ร้องไห้กันหรอกผู้ชายต้องเข้มแข็งสิผู้ชายเป็นแมนที่ไหนเขาทำกันแบบนี้ดังนั้นการใช้คำพูดลักษณะนี้จึงถือว่าไม่มีความยุติธรรมและก็เป็นการมองข้ามความเป็นมนุษย์คนหนึ่งเลยครับเพราะว่ามนุษย์เรานี้สามารถเจ็บได้ร้องไห้เป็นครับเศร้าได้อ่อนแอได้เสียใจได้นะครับและมีไลฟ์สไตล์ที่ไม่จำเป็นจะต้องแข็งกร้าวบึกบึนเข้มแข็งตลอดเวลาสามารถแสดงอารมณ์ความรู้สึกได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่มนุษย์คนหนึ่งพึงจะแสดงออกได้ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ 6 รูปแบบการประณามและตัดสินที่เราควรจะเลิกทักคนอื่นนะครับซึ่งลุงก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนในการใช้ชีวิตการที่จะใช้คำพูดคำจากับเพื่อนฝูงคนที่สนิทหรือไม่สนิทการที่เราพูดด้วยความเคยชินทำให้เราอาจจะลืมตระหนักหรือลืมคิดไปว่าคำพูดบางคำของเราอาจจะไปทำร้ายจิตใจได้โดยที่ไม่รู้ตัวยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณบทความดีๆจากเว็บไซต์ The Matter ขอบคุณมากๆครับแล้วคุณผู้ฟังฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคิดเห็นยังไงอยากแลกเปลี่ยนประเด็นอะไรบ้างก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันได้เลยเหมือนเดิมเลยครับติดตามลุงข้างบ้านพอดแคสต์ได้ทุกวันอาทิตย์นะครับทางรายการเกียรติที่บันเทิงเวลา 18 นาฬิกาโดยประมาณและในช่องทางออนไลน์ครับเวลา 19 นาฬิกาที่ YouTube Channel ชื่อ Channel ว่าลุงข้างบ้านขีด Uncle Next Door และเข้าไปติดตามฟังตอนเก่าๆย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ SoundCloud และ Spotify ในชื่อ Channel เดียวกันครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงด้วยนะครับแล้วเรากลับมาคุยกันใหม่ใน EP หน้าซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรนั้นรอติดตามนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ